สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ก็มาพบกับตำนานลึกลับช่องบก ตอนที่ 6 อันเป็นตอนสุดท้ายนะครับ การกลับมา ช่องบกเป็นทางผ่านธรรมชาติในผืนป่าเบญจพรรณและป่าดิบแล้งซึ่งทอดตัวอยู่บริเวณรอยต่อของ3ประเทศ ไทย ลาว และกัมพูชา ดินแดนเงียบงันที่แม้จะไร้เครื่องหมายเขตแดนชัดเจน หากแต่กลับเต็มไปด้วยความหลัง ความเชื่อและเรื่องเล่าเหนือจริงที่สืบทอดกันมายาวนานในหมู่ชาวบ้านแถบชายแดนนั้น พื้นที่นี้เคยเป็นเส้นทางลักลอบค้าขายแลกเปลี่ยนสิ่งของพื้นเมืองระหว่างชาวบ้านทั้ง3ประเทศ เคยเป็นเส้นทางหนีภัยสงครามและในบางคราวก็เป็นเส้นทางแสวงบุญของพระภิกษุ เป็นเส้นทางลี้ลับที่ผู้ออกเดินทางอาจไม่มีวันได้กลับมาเล่าเรื่องราวที่ตนได้พบอีกเลย เส้นทางสู่ช่องบกจากหมู่บ้านปากโดมน้อยคือทางแคบๆที่ขนาบด้วยพงหญ้าหนาทึบและต้นยางนาอายุนับร้อยปี รากไม้ยื่นขวางทางดินและเถาวัลย์พาดผ่านราวกับห่วงโซ่ของอดีตกาล ความเงียบงันที่ปกคลุมบริเวณนั้นไม่ใช่เพียงความเงียบของธรรมชาติ แต่คือความสงัดที่เหมือนโลกได้หยุดหายใจรอการกลับมาของบางสิ่งบางอย่าง บางสิ่งที่ชาวบ้านเชื่อว่านั่นคือทองพันหรือเฮียพัน เสียงสุนัขเห่าหอนเมื่อพลบค่ำเริ่มขึ้น ก่อนที่ใครจะทันได้สังเกตความผิดปกติอื่นๆ เงาร่างหนึ่งค่อยๆปรากฏใต้เงาไม้จากชายป่าท้ายหมู่บ้านทางทิศตะวันออก ใกล้กับเส้นทางที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เว้นแต่จะมีความจำเป็นจริงๆ ผู้เฒ่าผู้แก่กระซิบต่อกันว่า มันกลับมาแล้วอ้ายทองพัน ทองพันชายผู้เคยหายไปในม่านป่าช่องบกเมื่อหลายปีก่อน พร้อมข่าวลือว่าพบบางสิ่งที่ไม่ควรถูกพบ ขุมทองหรือคำสาปไม่มีใครรู้แน่ชัด แต่ค่ำคืนนี้เงานั้นเดินเข้ามาใกล้ ด้วยมือเปล่า ตาแดงเรื่อในแสงไฟ และคำถามคาใจของชาวบ้านทุกคนจึงเริ่มขึ้นอีกครั้ง สิ่งลี้ลับกลับมานั้น คือทองพันหรืออะไรกันแน่ อย่างไรก็ตามร่างกายของทองพันก็ยังปกติ ยังแข็งแรงเหมือนเดิม แต่สายตานั้นลึกล้ำยิ่งนัก ลึกจนดูเหมือนมองผ่านสรรพสิ่งเบื้องหน้า ไม่ใช่เพียงมองผ่านผู้คน แต่เหมือนมองทะลุผ่านกาลเวลา เหมือนเห็นทั้งอดีต ปัจจุบันและสิ่งที่ยังไม่บังเกิด มันคือแววตาของคนที่เดินข้ามเงา พ่อใหญ่ผา พ่อเฒ่าที่เคยนั่งสนทนากับพ่อเฒ่าคำบุในสมัยก่อนโน้นกล่าวไว้ มันคือแววตาของคนที่เจอสัจธรรม โดยไม่ต้องเอ่ยคำใด จริงทีเดียว ทองพันไม่พูดเรื่องช่องบกเลย ไม่อธิบาย ไม่เล่า ไม่บอกแม้กระทั่งว่าสิ่งใดอยู่ในนั้น สิ่งเดียวที่เขาทำคือ เดินไปหาน้องชายคนหนึ่งที่ชื่อจันยื่นผ้าขาวม้าเก่าผืนหนึ่งที่พับไว้อย่างประณีต มีชื่อคำบุปักด้วยด้ายแดง สีซีดและเส้นด้ายหลุดลุ่ยตามกาลเวลา เหมือนเป็นสิ่งเดียวที่เขาพากลับออกมาจากช่องบก ในเย็นวันเดียวกันนั้น ทองพันเดินเข้าไปหาหลวงพ่อในวัด และขอบวชโดยไม่มีกำหนดลาสิกขา ไม่มีใครกล้าถาม ไม่มีใครกล้าท้วงติง เพราะสิ่งที่เห็นในดวงตาของเขา มันมากกว่าคำใดที่จะอธิบายได้ พระภิกษุทองพันไม่สวด ไม่เทศน์ ไม่ตำหนิหรือสั่งสอนใคร แต่เพียงนั่งนิ่งๆ ใต้ต้นโพธิ์ที่ปลูกโดยเฒ่าหมื่นผู้เป็นปู่ ด้วยดวงตาที่สงบราวน้ำบ่อลึก ไม่เคลื่อนไหว แต่สะท้อนทุกอย่าง กาลเวลาผ่านไป ช่องบกก็ยังคงอยู่ ไม่มีรั้ว ไม่มีป้าย ไม่มีคำเตือน มีเพียงต้นไผ่ขึ้นซ้อนทับกันแน่น ลมเย็นประหลาดและเสียงป่าที่ไม่เคยเหมือนเดิมในแต่ละวัน ชาวบ้านหลายคนก็ยังเชื่อว่า ช่องบกคือช่องของกฎแห่งกรรม หากใครเข้าไปด้วยหัวใจสะอาด จะได้พบสิ่งที่ตนตามหา ไม่ว่าจะเป็นคำตอบ ความเข้าใจหรือความรักที่หายไป แต่หากใครพาโลภะโทสะและโมหะเข้าไปด้วย ก็จะได้พบเงาของตนเอง ซึ่งไม่ใช่เงาธรรมดา แต่เป็นเงาร้ายที่จะตามไล่ล่ากลับออกมาด้วยทั้งชีวิต พระภิกษุทองพันได้กลายเป็นพระที่ไม่พูดพร่ำเรื่องธรรมะ แต่สอนคนได้มากที่สุดด้วยดวงตาและความเงียบสงบ ช่องบกไม่ใช่เป็นเพียงสถานที่ทางธรรมชาติเท่านั้น แต่มันคือช่วงเวลาที่จิตใจของคนเราต้องตัดสินใจว่าจะเดินไปข้างหน้าหรือจะจมอยู่กับอดีตที่ไม่อาจย้อนคืน สิ่งที่เราตามหาไม่ใช่รอเราอยู่ในโลกภายนอก หากแต่อยู่ลึกลงไปในป่าดิบของห้วงหัวใจของตนเอง ก็เป็นอันว่าเรื่องนี้ตำนานลึกลับช่องบก ก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กรุณาติดตาม อย่าลืมพบกันในเรื่องใหม่ๆต่อไปนะครับ ซึ่งจะยังไม่เผยแพร่ที่ใดมาก่อน ก็จะนำมาเผยแพร่ให้ท่านได้ฟังที่ช่องเสียงสยองแห่งนี้ อย่าลืมนะครับ มาพบกันใหม่กับสาระ ดีๆ ตื่นเต้น เร้าใจและสยองขวัญ เอาละครับ สวัสดี พบกันใหม่